เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ บางคนไม่รู้ว่า เอ็นกล่องคืออะไรถามมาเอ็นกล่องครับในเอ็นกล่องมันจะไม่มีพวกเล็บแบบนี้นะครับเห็นชัดไหมมันจะเป็นคล้ายๆไม่ใช่เล็บมันหรอกเป็นกระดูกอ่อนมันนะครับกระดูกอ่อนอันนี้คือเอ็นตัวเอ็นที่เราเชือดมาจากโรงเชือดเลยจะมีลักษณะแบบนี้ครับเนี่ย นะ มันจะมืดๆนิดนึงเพราะผมถ่ายตอนเช้ากำลังทำอยู่ตอนนี้มันจะมืดอยู่นะนี่แบบนี้ครับนี่แบบนี้เขาเรียกว่าเอ็นที่มาจากโรงเชือดเลยโรงเชือดบ้านเราแต่ถ้ามาจากเมืองนอกที่เอ็นกล่องมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มันจะแข็งมาเลยแหละมันจะอยู่ในกล่อง แล้วทีนี้แผงเนื้อบางแผงอ่ะเขาก็จะเอามาซื้อมาเอ็นซื้อเอ็นกล่องมาแล้วก็มารวมขายครับบางคนก็ไม่รู้ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ครับเนี่ยเขาจะมารวมกันขายให้เราเพราะว่าเอ็น จำไว้เลยครับเพื่อนๆเอ็นอ่ะ <coughs> วัวตัวหนึ่งน่ะ <coughs> จะมีอยู่แค่สี่ตัวขาหน้าก็มี2ครับ ขาหลัง ก็จะมี2ครับ ตกลงวัวตัวหนึ่ง <coughs> วัวตัวหนึ่งนะจะมี4ชิ้นแบบนี้เอ็นแก้วครับนะเอ็นแก้ว แล้วทีนี้จะเชือดสักกี่ตัวถึงจะได้เอ็นขนาดนี้มันก็ไม่พอครับอันนี้เอ็นตัวเดียว อันนี้เป็นเอ็นตัวเดียวมัน ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อร่อยเหมือนกันครับเอามาตุ๋นกับซอสแตกซิกกับเครื่องเทศแตกซิก <coughs> ทำตามคลิปผมนะแล้วทีนี้มันจะมีความหวานความหอมมันจะดูดเอ็นแก้วนะมันพอต้มเสร็จปุ๊บมันจะเป็นสีเหลืองมันจะดูดซอสดูดเครื่องเทศเข้าไปทำให้เอ็นแก้วนี่อร่อยนะครับแต่เอ็นแก้วนี่อร่อยเดี๋ยวจะให้ดูที่ต้มแล้วตุ๋นแล้ว พอหั่นเสร็จผมแช่ตู้เย็นมันจะแข็งแบบนี้นะครับ เห็นชัดไหม ยังแข็งอยู่ผมเอามาละลายน้ำนะครับตัวนี้มาละลายน้ำอยู่ เวลาเราหั่นเสร็จเราแช่ตู้เย็นไว้ที่ผมบอกว่า3 เดือนก็มาเสียก็ไม่เสียก็คือแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยเป็นลักษณะนี้ครับ แบบนี้นะครับเวลาหั่นเสร็จกินได้อร่อยเหมือนกัน สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับป้าแม็กโทรมาเมื่อคืนนี้ครับถามว่าเอ็นแก้ว คุณเต๋ามันทำยากไหมแล้วมันมีแบบไหนบ้างอ่ะมันราคาเท่าไหร่ ครับเมื่อคืนก็อธิบายให้ป้าแม็ก ฟังไปแล้วครับเลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆครับนะแต่ทำคลิปบอกเพื่อนๆอ่ะเอ็นแก้วอ่ะมันมีลักษณะแบบว่า ขายในบ้านเราก็คือเรียกว่าเอ็นตัวนะภาษาที่พ่อค้าแม่ค้าเขาเรียกเอ็นมันมาจากตัววัวที่เขาเชือดมาก็เอ็นกล่องคำว่าเอ็นกล่องเนี่ยคือเอ็นที่นำเข้ามาจากเมืองนอกครับ ราคาจะถูกกว่านะครับเอ็นแก้วเนี่ยถ้ามาจากเมืองนอกจะถูกกว่าเอ็นตัวบ้านเรานะครับ แล้วความ ถามว่าทำได้ไหมเมื่อคืนผมบอกป้าแม็กว่าทำได้ครับมันไม่ค่อยมีผลสำหรับกับน้ำซุปเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเป็นเนื้อ3ชั้นที่หย่อนลงไปเนี่ยมีผลต่อน้ำซุปแน่นอน อย่าลืมนะครับเราขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยน้ำซุปต้องมาก่อน ถ้าน้ำซุปไม่อร่อยเนี่ยผมบอกว่าจบเฮเลยครับนะพอน้ำซุปอร่อยพอต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะดูดความหวานความหอม ของน้ำซุปเนี่ยความอร่อยของน้ำซุปเนี่ยเนื้อที่ต้มไปเนี่ยมันจะดูดครับดูดซึมเข้าไปในตัวเนื้อไม่ว่าจะเอ็นแก้วลิ้นม้ามขอบกระด้งน่องลายหรือว่าเนื้อ3ชั้นเนี่ยครับนะแต่ถ้าเอาเนื้อกล่องมา3ชั้นเนี่ยความหวานความหอมไม่มีพอต้มเสร็จปุ๊บ น้ำซุปมันก็จะไม่นัวน้ำซุปก็จะไม่หวานครับถ้าน้ำซุปไม่อร่อยนะครับผมบอกเลยจะจัดร้านดีแค่ไหนจะจัด คนเขามากินความอร่อยนะครับไม่ได้มากินความสวยงามของร้านนะครับ คนเราอยากกินคืออยากกินของอร่อย ในป่าในดงเขาก็ตามไปกินถ้าอร่อยจริงๆครับเขาไม่สนใจหรอกว่าถ้วยเท่าไหร่ถ้าอร่อยจริงๆครับเพื่อนๆนะ พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ครับอยากจะแนะนำว่าคนไหนที่กำลังทำอยู่สนใจซอสแตกซิกครับตอนนี้มีคนตามก็เยอะแล้วคนที่รอเรียนออนไลน์ครับก็รออยู่ตอนนี้คืออยากจะบอกว่า ใช้ซอสแตกซิกลองดูมาเพื่อนๆที่ทักมาแล้วสนใจครับซอสแตกซิกทักมาในเพจเต๋าแตกซิกทักมาในเพจเต๋าแตกซิกนะครับนะตรงกล่องข้อความเพจจะมีแบบทดลองอยู่ขวดนี้300 บาททำน้ำได้20 ลิตรกิน20 คนก็ไม่หมดบอกหลายรอบแล้วตัวเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกัน80 บาทครับทำน้ำได้5 ลิตรเครื่องเทศแบบทดลองก็มีแบบซอง ซองนี้55 บาท มีห่อผ้าขาวบางแถมให้ไปด้วยนะห่อผ้าขาวบางแถมไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าที่ใช้แล้ว ควรซื้อตัวนี้ดีกว่าครับเป็นแบบกิโล900 บาทคุ้มกว่า ครับแล้วก็ซอสตัวนี้ถังนี้ 2,600 ราคา 2,600 25 ลิตรก็คุ้มกว่าอีกสำหรับร้านค้ามาแรง สำหรับร้านค้ามาแรงไม่ต้องไปหิ้วน้ำมันหอยไม่ต้องไปหิ้วซอสฝาเขียวฝาเหลืองฝาแดงชูรสรสดีน้ำมันปรุงน้ำมันน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บน้ำกระเทียมดองไม่ต้องไปครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบ บางคนจะเอาไป adapt กับของตัวเองก็มีอันนั้นก็มีครับ แต่จริงๆแล้วผมทำผมไม่ได้ใช้อะไรเลยครับผมใช้มันตัวเดียวนี่แหละครับซอสแตกซิกตัวเดียวเลยครับกับเครื่องเทศตัวนี้เอาอยู่ผมบอกเลยว่าเอาอยู่หลายคนก็ใช้เครื่องเทศเหมือนผมไม่ว่าจะเป็นโป๊ยกั๊กอบเชย ลูกกระวงลูกกระวานอะไรใช้ไปในนี้ครับ นะ ถ้าไปคั่วแล้วบดแล้วมันจะหอมครับตัวนี้ผมบอกเลยคุ้ม ลงทุน 1,500ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะผมบอกเลย 1,500ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยไอ้ถุงนี้900 บาทครับและของคุณภาพเขาเกรดเองจริง โอเคป้าแม็กลองทำดูนะครับแนะนำป้าแม็กแนะนำเพื่อนๆก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูด้วยว่า เราทำอะไรไปครับเพราะมีคนตามผมตอนนี้ก็จะ300,000แล้วนะดูไปดูมาจะ300,000คนแล้วนะครับก็มีกำลังใจก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆครับนะคนที่เรียนออนไลน์คลิปหน้าตามนะคลิปหน้าตามใกล้แล้วคลิปหน้าน่าจะได้เข้ามาเรียนเขาจะได้มาอยู่ในกลุ่มด้วยกันแล้วมีอะไรก็จะแชร์เฮ้ยหลังบ้านเป็นยังไงหน้าบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวแชร์กันไปเรื่อยมีอะไรโต้ตอบกันไปโอเครีบขายของก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับป้าแม็กสวัสดีครับ